วันนี้เราจะทำไก่ย่างตะไคร้ นะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมรับชม โพสต์นี้ให้จบนะครับและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้ไก่ตะไคร้ครับ ไก่ใช้ปีกไก่หรือขาก็ได้นะครับหรือน่องอะไรแล้วแต่จะใช้หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ท่านนะฮะ ไก่ตะไคร้ตะไคร้คือตัวหลักเลยนะฮะ แล้วก็ กระเทียมเนาะ รากผักชี อันนี้เดี๋ยวเรา ซอยก่อนแล้วก็ไปตำนะฮะทั้งหมดนี้ลงไปตำแล้วจะมีเครื่องอื่นเพิ่มขึ้นมาแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะ จัดการกับไก่ก่อนคือทำให้ไก่สามารถหมักได้ง่าย นะฮะด้วยการ หั่นหรือบั้งหรือเอาช้อนจิ้มก็ได้นะครับ นะผมจะใช้วิธีนี้ง่ายๆนะครับ ก็คือ หั่น นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้ เครื่องปรุงเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ตามสูตรของเราคือง่ายๆไวๆ นะฮะก็ขี้เกียจไม่รู้หรือว่าขี้เกียจก็ไม่รู้แต่ว่าโอเค แบบนี้ก็กินได้ครับ นะ แล้วก็บอกได้เลยว่าอร่อยด้วยซ้ำไปนะครับ อ่ะ อันนี้ ก็ได้ไก่ นะฮะ ก็เราจะได้ไก่เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมไว้นะฮะ เดี๋ยว เห็นท่านผู้ชมเห็นแล้วว่า ไก่นะครับแล้วก็ผมก็จะต่อด้วยการ เอา ตะไคร้มาซอยอันนี้ ตะไคร้เยอะๆเลย แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไปตำนะครับ เอาละครับเสร็จตัวนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะตำให้ละเอียดนะครับ ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตอนตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะปรุงเพิ่ม
ต่อจากนี้เราจะ ปรุงรส
เอาครับเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บ
นะครับผสม ด้วยการเริ่มต้นจากน้ำตาลปี๊บ นะฮะเอาน้ำตาลปี๊บ ประมาณเอา ว่าเราใช้ไก่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เราแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยซอสปรุงรสซอสฝาเขียวก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆท่านผู้ชม จะในครัวท่านใช้ซอสอะไรอยู่ที่เป็นซอสปรุงรส นะฮะก็ใส่ลงไป นะฮะ น้ำมันพืชนะครับ มันพืช ตามด้วยพริกไทย เอาละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องที่เราตำไว้เมื่อกี้เนี่ย เอามารวมกัน นะ แล้ว มี กระเทียมตะไคร้รากผักชี ตำไม่ต้องละเอียดมากนะฮะเราก็มาใส่รวมกันเสร็จแล้ว เราก็จะ ทำให้เข้ากันด้วยการขยำหรือคนสุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเหมือนกัน ท่านถนัดแบบไหน หรือท่านจะเรียกอะไร เราให้ขยำขยำ นะให้เข้ากัน นะ เนื่องจากน้ำตาลปี๊บมันก็ยังแข็งอยู่เนาะ แล้ว เราก็ทำให้เข้ากัน นะแล้วก็เราจะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะเอาไก่มา คลุก นะมาคลุก ใช้วิธีเดียวกันก็คือ ตั้งคลุกตั้งขยำนะครับ
เมื่อพร้อมแล้วเราก็จะเอาไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆเอามา คลุกกับซอสนะ ด้วยการ ขยำ หรือคลุกให้ทั่วนะครับ ใช้มือนวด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 เพื่อให้ เครื่องปรุงเนี่ยมันเข้ากัน นะครับ แล้วก็ถ้า เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมเป็นไปได้เนี่ยมีเวลาเนี่ยก็ให้นำไป แช่ในตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงนะแต่ถ้าใจร้อน จะเอาไปย่างเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าให้ดีเนี่ยแช่ไว้ในลังน้ำแข็งเนี่ย ถึงสักวันหนึ่ง สักคืนหนึ่งนะฮะแล้วก็ เอามา ย่างหรือย่างนะฮะ ทำวิธีนี้ครับก็ใส่ ถุงพลาสติกไว้วันนี้ผมเสร็จแล้วได้ที่แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็จะย่างเลยนะครับผมจะใช้เตา อินฟราเรดแบบนี้ครับ นะฮะเพื่อความสะดวกสะอาดและง่ายดายนะครับ และออกมาสวยงามประมาณนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ ลองไปทำดูนะฮะทำกินทำกายทำขายนะฮะก็เกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่งทั้ง กับในบ้านนะครับแล้วก็ครอบครัว channel ร้านอาหารยกนิ้วมาตอนท้ายแล้ววันนี้ก็คงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับที่ติดตาม